ถ้าวันนี้คุณเป็นคนที่กำลังสร้างเส้นทางของคนที่สำเร็จ แล้วอยากประสบความสำเร็จในเป้าหมายที่คุณตั้งไว้นะคะ คนสองประเภทที่คุณควรหลีกเลี่ยงก่อนในช่วงที่คุณกำลังสร้างตัว ประเภทแรกคือคนที่ชอบดับฝัน เพราะถ้าคุณมัวไปสนทนาแล้วคุยหรือคลุกอยู่กับคนกลุ่มนี้นะคะ พลังงานของคุณจะสูญเสียเยอะมาก เพราะเขาจะพูดถึงแต่เรื่องความเป็นไปไม่ได้ ให้คุณฟังแล้วดับฝันคุณ เวลาที่คุณ พอเริ่มต้นอ่ะโค้ชเอ็มเข้าใจเลย คุณจะ พลังใจคุณจะลดลงเมื่อคุณฟังคนกลุ่มนี้ ดังนั้นนะคะ คุณจึงเลี่ยงคนกลุ่มนี้ก่อนในช่วงที่คุณกำลังจะสร้างตัวเอง คนประเภทที่2นะคะ คนที่มองโลกในแง่ร้ายค่ะ คนที่มองโลกในแง่ร้ายนะคะ ทุกฉากในช่วงชีวิตเขาอ่ะ ไม่ว่าจะมองเรื่องอะไรก็แล้วแต่จะเป็นเรื่อง negative เสมอ อย่างเช่น ถ้าสมมุติว่าคุณจะเริ่มทำธุรกิจออนไลน์ เขาจะพูดเลยว่าจะไปได้หรอ มันจะไม่เจ๊งหรอ มันจะได้จริงหรอ เพ้อฝันหรือเปล่า ซึ่งคุณเองเห็นอยู่แล้วคาตาหลักฐานคนที่ประสบความสำเร็จมีเยอะมาก แล้วหนทางของคนสำเร็จคือเขาจะหลีกเลี่ยงคนประเภทนี้ค่ะ ดังนั้นถ้าคุณอยากจะประสบความสำเร็จ ให้คุณเลี่ยงคนสองประเภทนี้ โค้ชเอ็มเป็นกำลังใจให้ ใครชอบฝากกดไลค์ติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้โค้ชเอ็มด้วยนะคะ